ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับช่อง NoonNo อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยนุ่นก็มี 5 แอปดีๆนะคะ มาบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์สำหรับสาวๆที่โปรดปรานแล้วก็รักในการถ่ายรูปมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนุ่นก็จะมาแนะนำ 5 แอปดีๆนะคะ ที่นุ่นใช้เป็นประจำนะคะ ถ้าเราอยู่ที่มืดแล้วก็หรือว่าอยู่ในแสงที่เป็นแสงจ้าๆเนี่ยควรที่จะใช้แอปอะไรนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่านุ่นใช้อะไรบ้าง มาทุกคนมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น 5 แอปนะคะที่นุ่นใช้เป็นประจำเลยนะคะ หลายคนเนี่ยก็คงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะคะ เรามาดูแอปแรกกันเลยค่ะแอป Beauty Cam นะคะ Beauty Cam เนี่ยนุ่นจะบอกว่านุ่นอะใช้บ่อยมากตอนนี้คือแบบหลงรักเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมันเป็นยังไงนะคะ นี่หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีลูกเล่นให้เราเยอะแยะมากมายเลย ให้เรากดไปที่กล้องได้เลยค่ะนี่ทุกคนเห็นไหมคะ โอ้โห นี่ก็คือแบบถ้าหน้าเราเนี่ยปรับเยอะเกินไปก็อาจจะเป็นกอลัมน์ได้นะคะ แล้วก็ปรับแค่พอประมาณพอนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราสามารถที่จะปรับแบบว่าปรับหน้าเรียวนะคะ ปรับแก้มหรือว่าจะทำให้ศีรษะเราเล็กหรือโตก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ควรที่จะปรับเวอร์เกินไปนะคะ ทุกคน โอเค เรามาดูต่อไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถปรับ preset ได้นะคะ ว่าเราอยากได้แสงแบบไหนนะคะ แต่ว่าที่นุ่นจะใช้บ่อยก็คือนุ่นเนี่ยจะใช้มาตรงตัวคลาสสิก มันสามารถเลือกได้ 2 แบบนะคะ ว่าจะเป็นคลาสสิกหรือว่าจะเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติเนี่ยก็จะแบบว่าความธรรมชาตินะทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นคลาสสิกเนี่ยก็คือจะเวอร์วังเลยเหมือนสาวเกาหลีไปเลยนะคะ ที่นุ่นชอบใช้แอปเนี้ยนุ่นรู้สึกว่าเวลาที่ถ่ายอะค่ะ หรือว่าเลือกฟิลเตอร์อะมันจะดูเหมือนสาวเกาหลีนะคะ ถ้ามาปรับตรงที่ดูสไตล์ของมันนะคะ มันจะเป็นแบบแต่งหน้าให้เราเป็นสาวติดกงติดกิฟก็มานะคะ ปรับได้นะคะ สามารถเลือกฟิลเตอร์ได้2อย่างเลยนะคะ เป็น makeup นะคะ ถ้าสมมุติเราแต่งหน้าจัดอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องปรับเยอะเกินไปก็ได้แค่พอประมาณนะคะสำหรับนุ่นเนี่ยนุ่นชอบมากๆเวลาที่เราหน้าสดนะคะ หรือว่าเราไม่ได้แต่งหน้านะคะ มันก็สามารถปรับให้เราสวยขึ้นได้นะคะ นุ่นน่ะชอบอัดวิดีโอในแอปนี้มากๆเลยนะคะ ที่เห็นวิดีโอสวยๆเนี่ยนุ่นก็จะปรับอัดในนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ ใน Beauty Cam นี้นะคะ โอเค แอปนี้นะคะที่สำคัญเลยนะคะ ทุกคนนะอาจจะลืมเวลาใช้แอปพวกโหมด Beauty พวกนี้นะคะ คือนุ่นเห็นเยอะมากนะคะ อันนี้ฝากไว้เลยนะคะ ทุกคนต้องทำนะคะ ต้องไปลบลายน้ำของแอปด้วยนะคะ คือนุ่นเห็นเยอะมากนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเวลาที่เข้าแอปโหมด Beauty พวกนี้นะคะ ทุกคนจะต้องไปลบลายน้ำก่อนเลยนะคะ ถ้าเป็นแอป Beauty Cam เนี่ยให้เรามาตรงจุดไข่ปลาตรงนี้ข้างบนนะคะ มุมขวานี่นะคะ เราไปกดที่กรอบนะคะ นี่ทุกคนจะเห็นเลยว่ามันจะให้เราตั้งค่านะคะ ให้ทุกคนเนี่ยอันนี้นุ่นลบละให้ทุกคนนะคะมาที่ตรงลายน้ำอัตโนมัติ แล้วให้ทุกคนปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็โหมดลบเมคอัพของผู้ชายนะคะ ก็ควรปิดด้วย เพราะว่าเวลาที่เราถ่ายรูปกับแฟนทุกคนเราจะให้แฟนแต่งหน้าไม่ได้ เราแต่งคนเดียวพอนึกออกไหมนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆได้เลย โอเคไหมคะทุกคน มาที่แอปต่อไปกันบ้างนะคะ เป็นแอป Foodie นะคะ เข้าไปเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยนุ่นจะชอบใช้ในการถ่ายรูปอาหารทำฟิลเตอร์อาหาร อันนี้จะเหมาะมากเลย เพราะว่าลูกเล่นมันไม่ได้เยอะเท่ากับ Beauty Cam เท่าไหร่นะคะ แค่ปรับผิวเรียบเนียนนะคะ ปรับคางให้ดูยาวขึ้น อันนี้ก็ไม่น่ารักเนาะปรับคางให้ดูแหลมดูคมขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับตาเราก็อาจจะปรับให้โตแต่ว่าไม่ต้องมากเกินไปนะคะทุกคน จมูกก็อาจจะปรับให้เล็ก โอ้อันนี้ก็เวอร์ไปนะคะ เกินความจริงนะคะสำหรับแอปนี้นะคะ นุ่นจะชอบใช้ในโหมดที่เวลาที่เราถ่ายภาพมาแล้วอะค่ะ นุ่นจะชอบมาใช้ในแอปนี้นะคะ มันสามารถใส่ฟิลเตอร์วิดีโอได้ด้วยนะ แอปเนี้ยเจ๋งมากเลยทุกคน เราสามารถที่จะปรับรูปนะคะ ตรงนี้กดที่แก้ไขนะคะ แล้วเราก็เลือกนะคะ อันนี้จะให้สไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นมินิมอลหน่อยนะคะ เราก็สามารถปรับที่จะเป็นรูปแบบโทนสีฟิลเตอร์ที่ชอบได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยนุ่นจะใช้บ่อยกับการทำวิดีโอนะคะ บางทีเนี่ยวิดีโอของนุ่นนะมันมืดเกินไป แอปอื่นเนี่ยทำไม่ได้นะคะ ที่นุ่นศึกษามาแอปอื่นจะไม่ค่อยมีแบบให้เราปรับฟิลเตอร์วิดีโอเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างเช่นนะคะเป็นวิดีโอน้องแมวนี่นะคะ นุ่นก็จะมาปรับนะคะ ให้มันแบบว่าสว่างขึ้นเห็นไหมทุกคนมันจะดูสว่างขึ้นสวยขึ้นชัดเจนมากนะคะนี่แล้วเราก็สามารถบันทึกเข้าไปได้เลย แล้วมันจะบันทึกให้กับในอัลบั้มของเราโดยอัตโนมัติเลยนะคะ แอปนี้ 10 นุ่นให้ 10 เลยค่ะ เพราะว่าชอบมากนะคะสำหรับวิดีโอที่เราสามารถปรับแต่งได้ ต่อไปค่ะทุกคนมาแอป Soda ค่ะ Soda เนี่ยก็จะให้ความอาจจะหลอกนิดนึงนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราใช้ถ่ายในแสงที่เป็นแสงจ้าหรือว่ากลางแจ้งเนี่ยสวยมากนะคะ จะให้รายละเอียดของเมคอัพที่เราแต่งนะคะได้สวยมาก ตัวนี้เนี่ยนุ่นก็ชอบใช้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าใช้แบบว่าเป็นบางโอกาสไม่ได้ใช้บ่อยมาก ตัวนี้ก็จะปรับฟิลเตอร์ได้เหมือนกันแบบตุ๊กตาน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาจะเน้นไปทางเมคอัพมากกว่านะคะ เวลาที่นุ่นเล่นนุ่นก็จะดูว่ามันก็จะให้ทางเมคอัพมากกว่านะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถแบบปรับผิวได้เยอะปรับรูขุมขนให้เนียนขึ้นได้นะคะ ตัวนี้ความกระจ่างใสก็เพิ่มได้นะคะ ตัวนี้เราก็เอาแค่พอประมาณเหมาะสมพอนะคะ ตัวนี้ก็จะอัดวิดีโอได้นะคะ แต่อัดวิดีโอได้ไม่เยอะเท่ากับ Beauty Cam เท่าไหร่นะคะ ตัว Beauty Cam ถือว่าเด็ดสุดแล้วนะคะสำหรับนุ่น ต่อไปเรามาดูกันที่แอป Ulight นะคะ หลายๆ คนเนี่ยก็คงแบบว่าใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นุ่นก็เป็นคนหนึ่งนะคะ น้องแมวของเรามีการเรียกร้องหาสงสัยว่านางอยากเข้ากล้องแน่เลยเดี๋ยวเอานางมาเข้ากล้องหน่อย น้องอยากถ่ายรูปนะคะ น้องอยากถ่ายรูปกับเราด้วยนะคะ ทุกคนต่อมานะคะแอป Ulight เนี่ยหลาย ๆ คนก็คงใช้แล้วก็ซึ่งตอนนี้ก็ใช้อยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้นุ่นก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะคะ ก่อนที่จะมารู้จักกับ Beauty Cam นะคะ ซึ่งนุ่นรู้จักกับ Beauty Cam ปุ๊บใช่ไหมคะ นุ่นก็เลิกใช้ Ulight ไปเลยค่ะทุกคนเรามาดูกันว่าแอปนี้มีอะไรดีนะคะ แอปนี้เนี่ยสำหรับนุ่นเนี่ยมันก็ให้ความ คล้ายๆกันค่ะแอปโหมด Beauty นุ่นว่ามันจะคล้ายๆกันนะคะแต่ความชอบของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับนะคะให้ดูเป็นสาวแบบว่าสาวเกาหลีได้เหมือนกันพวกเมคอัพหรืออะไรแบบนี้ค่ะสำหรับนุ่นเนี่ยลูกเล่นน่ะมันก็ยังแพ้ Beauty Cam ของเราอยู่ดีนะคะแล้วแต่คนชอบเลยนะคะข้อเสียของ You Like นะคะสำหรับนุ่นเนี่ยนุ่นมองว่าอัดวิดีโอได้ไม่เยอะเท่าไหร่มาที่แอปสุดท้ายกันบ้างนะคะก็คือเป็น Snow นั่นเองแอป Snow เนี่ยดาราเล่นกันเยอะมากนุ่นไม่แน่ใจว่าแอป Snow อะค่ะเป็นเครือเดียวกับ TikTok หรือเปล่าเพราะว่าฟิลเตอร์หรือว่าตัวการ์ตูนต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้าย TikTok มากๆเลยนะแต่ว่าข้อดีของเขาก็คือมันทำให้เราดูเหมือนสาวจีน <laughs> มันออกจีนๆนิดนึงนะทุกคนสำหรับแอปนี้นะคะแอป Snow เนี่ยเขาก็ได้อัปเดตแอปใหม่อยู่แล้วนะคะปกติเนี่ยมันจะมีบูมแมลงเนี่ยอยู่ข้างล่างให้แถบให้เราเลือกนะคะแต่ตอนนี้มันไปอยู่ข้างบนแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเราก็กดเปิดนะคะแล้วเราก็กดเป็นโหมด normal นะคะแล้วเราก็ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กได้เลยเรียบร้อยแล้วเราก็เซฟค่ะแล้วเราก็เอาไปไว้ใน story ของเราได้แบบว่าสวยๆเก๋ๆเลยค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะทุกคนแอปที่นุ่นบอกไปนะคะ5แอปที่นุ่นใช้นะคะก็ลองไปเลือกดูนะคะว่าสำหรับตัวเองเนี่ยเหมาะกับแอปไหนนะคะนุ่นเชื่อว่าวันนี้นะคะ5แอปที่นุ่นเอามาบอกต่อทุกคนนะคะก็จะเป็นประโยชน์ให้มากๆเลยนะคะสำหรับสาวๆชอบถ่ายรูปนะคะแม่ค้าอยากถ่ายรีวิวสินค้านะคะก็สามารถเอาไปใช้แล้วก็เอาไปปรับในแบบที่ตัวเองชอบได้เลยถ้าใครชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้นุ่นด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารต่างๆนะคะของนุ่นในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะในการถ่ายรูปแล้วก็แม่ค้าออนไลน์ทุกคนเลยวันนี้นะคะบ๊ายบาย